เซอร์ไพรส์ให้พี่ชายของหนู
พี่เลี้ยงเด็กอยู่ไหนเนี่ย เอ่อ เอมม่า อืม โห
แล้วฉันต้องมาดูแลเด็กคนไหนหรอ
ฉันเหรอ โห ฉันมีงานต้องทำซะแล้วสิ โอ้เธอช่าง perfect ให้ช่วยไหม
อืม โอเค
เฮ้อโอ้ เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง อ๋อ
ขอบคุณค่ะสุดหล่อ คุณน่ารักจริงๆ
อ๋อ
อืม เฮ้ นี่ คริส เธอทับเท้าฉันอยู่ โอ้
โทษที
ขอบใจ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงคนใหม่ของหนู
ดื่มอะไรหน่อยไหม
เออ ฮะ
ชาไหม
ฮะ
ซีเรียลไหม เค้กไหม
ฮะ
หัวใจฉันไหม
น้ำผลไม้แล้วกันโอ้
เฮ้ย
ว้าว มาเล่นอะไรสนุกสนุกดีกว่า
บางทีฉันก็ช่วยแม่ทำกับข้าว นี่เป็นสูตรลับของบ้านเราเลยนะ ลองชิมดูสิ
ขอบใจนะ
เอ่อ ไม่อร่อยเหรอ
เออ ขอโทษนะ ไง มาเล่นกันเถอะ เธอชอบทำอะไรเหรอจ๊ะ
อืมอ่ะ
หืม
อ๋อ อ๋อ ฉันเหรอ อืม เฮ้หา
โอ้ อืม
อ
ไงจ๊ะคนสวยอยากเล่นกับเราไหมคะ
ือ เอ่อ เอาสิ
อืม
เอ่อ ดีขึ้นเยอะ
ใช่
อืม อ่า
อยู่นี่เอง
ฮ่า
เฮ้มาดูหนังผีกันเถอะค่ะ
<laughs> เย่
ฮ่า
ลิลลี่ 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 ดื่มน้ำผลไม้ไหม
อืมฮะฮะอ่าฮะ
อ๋อ
<gasps> ไม่นะกางเกงเปียกเลยโหน่าสงสาร
อืมอืมเออ
พี่คริส
อ่า อีกแล้วเหรอ อ่า
ฮะ ฮะ
อ่า
อืม
นี่ของเธอจ้า
โอ้ขอบใจ
พี่คริสมาดัดหลังให้หนูหน่อยสิ
หอ
แย่แล้ว
จะบ้าเหรอ เธอแพ้มันนะ
เอ็มมาะ
หอ โอ้เออเออเออขอโทษขอโทษขอโทษ เฮ้เฮ้ยอย่าดูสิ เสื้อผ้าฉันหายไปไหนน่ะ
ฮะ
อะไรนี่ชุดนอนใหม่ฉันเอง
อืมบ้านนี้เพี้ยนกันจริงๆ
ขอโทษค่ะหนูลืมบอกพี่ไป
นี่ลิลลี่อยากไปเดทกันไหมอ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่าลิลลี่เราไปเดทด้วยกันไหม บ้าเอ้ย
ไงพวก
ฮะ อะไรเนี่ย
ฉันอยู่นี่ก็กล้าหน่อยสิลุยเลย เยี่ยมเลยทีนี้ก็โชว์กล้ามเลย
เอมม่า ได้เวลาแกล้งแล้วล่ะ
ฮะ พี่ลิลลี่
โอ้แม่เธอโทรมาน่ะ ค่ะคุณนายสมิธ
ทำอะไรกันอยู่เหรอเด็ก
ๆทำอาหารอยู่ค่ะ
ฉันก็ชอบทำอาหาร
ค่ะค่ะคุณสมิธ
เอาล่ะเธอต้อง
อ่าฮะ นี่พี่คริสของพี่นะ
โอเคบายค่ะคุณสมิธโอ้ไม่ต้องห่วงเราทำด้วยกันนะ
โอ้โอเค บรอกโคลีเธอก็รู้ว่าฉันไม่ชอบ
บรอกโคลีเหรออืมฉันชอบอืมทำไมฉันกินเจน่ะ
เธอนี่ perfect สุดๆเลยหอ
โอ้คริสมาแล้ว
Does it have to hurt so bad? It's driving me mad. You are everything I need. You're making my heart bleed.
บายค่ะ
นี่อยากลองไหมฉันทำเองเลย
ฮะว้าวเอาสิ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ก็เธอแพ้มันไง น้ำชาน่ะ
หนูไม่ได้แพ้
ใช่เธอชอบบทกวี
Wow. Ooh.
ว้าวนายพร้อมแล้วนี่
ใช่ แต่ฉันอยากจะนี่ลิลลี่ฉันแต่งกลอนนี้ให้เธอนะ
ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะรอแป๊บนะ
บรอกโคลีทำพิษน่ะ อุ๊ย
อุ๊ปส์
โอ้พระเจ้ากระดาษชำระอยู่ไหนหมด
อ่า
ฮะ Perfect ขอบใจนะเธอนี่ดีที่สุดเลย
Yes หา
นี่อย่าเสียเวลาชวนเธอไปเดทเดี๋ยวนี้เลย
อืมอืม
หออี
ผู้หญิงนี่เพี้ยนจริงๆ
เรื่องแกล้งนี้ขอให้บอก
พี่พี่หนูหิวแล้ว
อ่าใช่
งั้นรอแป๊บหนึ่ง เฮ้ยนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ค่อยกลับมาใหม่นะพวกนี่เวลาพักฉัน
อืมเรามาสั่งพิซซ่ากันเถอะเธอเลือกเลย โอ้มาเร็วจัง
ฮะ
หอ
อ๋อออเดอร์ของคุณครับ
อ่ารอเดี๋ยวนะ อ่ารอสักครู่นะครับ
โอ้ไม่นะ ไม่มี ไม่มี
อ่า ตรงนี้ก็ไม่อยู่
คริส
เอมม่า
ฉันถูกไล่ออกแน่เราหาทั่วแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันหาเธอเอง
ใช่บอกรักไปเลย
ฮ่าฉันหาเธอไม่เจอหรือบางทีซานต้าอาจจะทำให้ฝันฉันเป็นจริงไปแล้ว
คริสฉันได้ข้อความสารภาพรักของเธอแล้ว เธอเป็นคนดีมาก
ฉันก็ชอบเธอนะลิลลี่
ก่อน ฉันมีแฟนเป็นผู้หญิงนะ
โทษทีนะพวกนี่งานแรกของฉันโถน่าอายจัง
เราจะทำยังไงกับเธอดี
ฟ้องแม่ดีไหม
และจักรจี้ เฮ้ย
ไม่ต้องห่วงหนูจัดการเอง นี่ค่ะ
โอ้โอเคทานให้อร่อยนะ
โอ้ไม่ต้องห่วงนะน้องรัก
ต้องสนุกแน่เลย
ทุกคนกดไลค์ช่องของเราด้วยนะ
และคอมเมนต์ที่ด้านล่างของวิดีโอนี้ด้วยนะครับเย้